สวัสดีเด้อจ้า เอ้ย Tutaphafan ค่ะ พ้อกันอีกแล้วเด้อจ้าเด้อ พ้อกันกับเอยค่ะ สาวญ้อคนเดิมค่ะ มา มาคุยกันม่วนๆกับอันคลิปประจำเหือนเด้อค่ะเด้อมา มาเด้อจ้าเด้อมา อันดื่มกาแฟดำก็ Tutaphafan ค่ะ ดื่มกาแฟดำค่ะเบิ้งเอ็นม่วนๆเนาะค่ะเนาะ มาเด้อจ้าเด้อมาบัดนี้เอ้ยนภาอัน อันฮ้องเด้อบัดนี้เอ้ยนภาฮ้องกินกาแฟกับเอ้ยนำเนาะจ้ะเนาะมา <laughs> ม่วนๆจ้ะม่วนๆมาค่ะ หรือว่าภาษาญ้อบ้านเอ่ยค่ะ เพิ่นก็สิบอกว่า เพิ่นก็สิบอกว่า มาเด้อจ้าเด้อ โฮ้ยมีแฮงเนาะค่ะเนาะ มาเด้อจ้าเด้อมากินกาแฟดำกับเอ้ย Tutaphafan ค่ะมาค่ะ กาแฟดำฮ้อนๆซะเนาะค่ะ อุ่นๆอะหอมๆค่ะมาเอ้ยนภาฮูบกาแฟเด้อบัดนี้ มีแฮงมีแฮงเด้อค่ะ มื้อนี้ก็อัน กินกาแฟดำกับอัน กับพี่ระฆังเนาะค่ะเนาะ อันนี้เอ้ยก็ปลดออกไปซักค่ะยังบ่ได้ห้อยพันที่ว่าที่มือที่ตีนี่อยู่นำเครื่องซักผ้าอยู่ อันนี้ก็ยังยังได้คัดพันเด้ค่ะ ว่าน่ะคัดมื้อหันบอกพ่อแม่พี่น้องว่าน่ะคัดอันระฆังยังบ่ได้คัดค่ะจักเอ็ดเตอหันเอ็ดนี่ไปเรื่อยๆเอาไปมาแล้วยังบ่ได้ฮอดคัดบัดนี้ก็น่ะ หาอันอุปกรณ์คัดมาอันมาคัดพันน่ะค่ะนี่ค่ะ ระฆังก็ฟังแล้วก็ ม่วนไปอีกแบบหน่อยค่ะเนาะ กาแฟดำคุยกันเรื่องเติมมื้อนี้ ยิ้มพอแล้วเด้อค่ะเด้อคุยกันเรื่องแต่เนาะเรื่องไปซื้ออัน มื้อนี้มันเป็นมื้อซื้อขนมมันปังเอยเนาะค่ะเนาะเอยก็ลงคลิปไปแล้วค่ะซื้อมาหกอันค่ะ ซื้อ โอ้ตกใจมันนึกว่าเสียงตะเลยอัน เสียงดังๆข้างนอกจักตะเลยยังมันบ่ได้อยู่ทางเฮือนเอยดอกมันมันลอดเข้ามาเนาะ เว้าเรื่องขนมปังเนาะค่ะเนาะซื้อขนมปังค่ะซื้อสองแถมหนึ่ง ซื้อมาหกอันค่ะ ก็น่ะเอาไปใส่ช่องฟิตไว้ก็ วันนี้ก็เป็นอาทิตย์หน้าพุ่นล่ะค่ะอาทิตย์หน้าเอยก็จั่งไปซื้ออีกรอบหนึ่ง เฉพาะขนมปังเด้อค่ะมื้อซื้อขนมปังมื้อนี้ ซื้อขนมปังก็เลยไปเอาขนมหวานเข้ามานำค่ะก็ เดี๋ยวสิกินนะเบิ่งเด้อขนมหวานก็ได้จักหน่อยก่อนอันนี้ก็ มาอันซดกาแฟร้อนๆกับเอยก่อนค่ะม่วนๆคุยกันก่อนเนาะค่ะเนาะทักทายกันตอนเช้าๆเนาะจ้ะเด้อ แบบสไตล์เอย Tutaphafan สาวญ้อพากินกาแฟดำค่ะกับมื้อนี้พามาสั่นระฆัง ตีระฆังค่ะ แบบม่วนๆเนาะค่ะเนาะ เอยก็นะหาอัน เครื่องมาคัดเพิ่นแล้วก็เฮอทำความสะอาดค่ะทำความสะอาดเพิ่น เอยเสร็จแล้วเหรอแต่ว่าเราต้องมาคัดเพิ่นอีกต่างหากสิ อ่าค่ะอันนี้ก็แบบม่วนๆค่ะแบบม่วนๆนะคะเนาะคลิปกินกาแฟดำตอนเช้าๆได้อจ้ะเด้อ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ